คุณผู้ชมครับ อั๋นภูวนาทเขาก็มีการโพสต์นะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับ มีหลายคนที่เป็นแฟนนะฮะก็เข้าไปอ่านกันนี่นะครับ อันนี้ก็ เป็น เรื่องที่อั๋นภูวนาทนะครับมีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ บอกว่า แล้วจับเขาเข้าคุกไปก่อนทำไมครับ ใครจะตอบ ใครจะรับผิดชอบ ถ้ายังนึกไม่ออกว่าเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานของการประกันตัวเนี่ยสำคัญ และที่เป็นอยู่ๆเนี่ยมันไม่น่าที่จะถูกต้องยังไง และทำไมผมถึงตั้งคำถามเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้ลองจินตนาการว่าถ้าบังเอิญคนที่โดนติดคุกฟรีเป็นแม่ของคุณดู จากเบนซ์เลสซิ่งสู่ดีเจแมนมาถึงพี่แซมแล้วก็พี่มีน นี่เอาเฉพาะคนที่เราเห็นแล้วก็ได้ยินตามสื่อนะ ถ้าเป็นป้านงนะป้ายุพิน ป้าสมพิษ ลุงสมพงษ์ล่ะ กระบวนการยุติธรรมที่ขโมยเวลาชีวิตไปพรากอิสระกันแบบนี้ เพียงเพราะสงสัยเราจะยืนมองกันเฉยๆแล้วยังเห็นว่ามันคือความยุติธรรมอยู่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย หลายคนก็คิดครับ แล้วทำไงต่อ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะมีการชดเชย สิ่งที่เสียเวลาไปด้วยนะ อันนี้ก็แต่มันก็คงไม่คุ้มหรอกครับเขาไปอยู่ในนั้น <laughs> นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะทำให้เราคิดได้เหมือนกันว่า แล้วเราจะทำยังไงต่อไป คนที่ติดคุกฟรีเนี่ยจะทำยังไงนะครับ